สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับนู๋ปุ้ย channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะปุ้ยจะมาสอนทำไส้ใหญ่หมักซอสหม่าล่านะคะ เรามาดูวิธีทำแล้วก็ส่วนผสมทั้งหมดกันได้เลยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะปุ้ยใช้ไส้ใหญ่นะคะ ประมาณ1กิโลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำความสะอาดไส้ใหญ่กันเลยนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ เราก็เทไส้ลงมาล้างให้สะอาดก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะนำไปลวกในน้ำร้อนอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็นำมาล้างพักไว้ในน้ำเย็นค่ะ ล้างให้สีขาวมันออกไปให้หมดเลยนะคะ เวลาเอาไปหมักกลิ่นจะได้ไม่แรงค่ะ ล้างประมาณ 2-3 น้ำนะคะ ค่ะ หลังจากเราตั้งน้ำให้เดือดแล้วนะคะ เราก็นำไส้ใหญ่ที่เราล้างไว้เมื่อกี้นะคะ มาลวกได้เลยค่ะ ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักไปพักในน้ำเย็นเลยค่ะ ค่ะ นี่นะคะ เราเปิดน้ำเย็นใส่ไปเลยนะคะ ไส้ใหญ่จะได้ไม่หดค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วกลิ่นก็จะไม่แรงเหมือนรอบแรกนะคะ เพราะว่าเราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ เราก็จะล้างน้ำเย็นอีกประมาณ2น้ำค่ะ ล้างเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตัดแล้วนำไปหมักได้เลยนะคะ แค่นี้พอเลยค่ะ ค่ะ ในส่วนผสมนะคะ ของไส้ใหญ่หมักซอสหม่าล่านะคะ ปุ้ยจะใช้น้ำหมักนะคะ น้ำหมักเดียวกับไก่แดงค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ไปดูในส่วนของไก่แดงนะคะ วันนี้ปุ้ยจะมาเตรียมส่วนผสมให้ดูอีกรอบค่ะ มาดูกันได้เลยค่ะ ปุ้ยจะใช้ซีอิ๊วขาว 400 ml นะคะ เทส่วนผสมลงไปเลยค่ะ ซอสหอยนะคะ 100 ml ค่ะ แล้วก็เกลือนะคะ 1ช้อนพูนค่ะ ผงนัวนะคะ 1ช้อนปาดค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ต่อไปนะคะน้ำตาลปี๊บ1กิโลนะคะ เทลงใน ส่วนผสมที่เราคนไว้เมื่อกี้เลยค่ะ นวดน้ำหมักให้เข้ากันเลยนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมีส่วนผสมเพิ่มนะคะ ก็คือน้ำมันงานะคะ แล้วก็พริกหม่าล่านะคะ เป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่งของไส้ใหญ่หมักซอสหม่าล่าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนหมักกันเลยนะคะ หลังจากไส้ใหญ่เราล้างแล้วก็ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ชิ้นประมาณนี้นะคะ เวลาเสียบเราก็จะเสียบประมาณ 5-6 ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการเทส่วนผสม การหมักกันเลยค่ะ ส่วนผสมที่ปุ้ยหมักไว้เมื่อกี้นะคะ ปุ้ยจะใช้แค่ประมาณ 200 ml นะคะ แค่นี้พอค่ะ เทใส่ไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นน้ำมันงานะคะ ปุ้ยใช้ประมาณ 4 ช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ 4 ช้อนโต๊ะ ขั้นตอนต่อไปก็เป็น ผงหม่าล่านะคะ 1 กิโลนะคะ ปุ้ยจะใช้ 1 ซองเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตฉีกแป๊บนึงค่ะ นี่นะคะ เทไปหมดซองเลยนะคะ ยำให้เข้ากันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนน่าทานไหมคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะเสียบแล้วก็ นำไปขายที่หน้าร้านเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ค่ะแต่เห็นก็พรีเซนเตอร์ใหม่ก่อนนะปั้นมากับมือ ค่ะ ใกล้สุกแล้วค่ะ ไก่ย่างหอมๆ ค่ะทุกคนหลังจากที่เราหมักไส้ใหญ่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนำมาย่างแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นรถซาเล้งที่ปุ้ยปรับเปลี่ยนมาใหม่นะคะ จากเดิมขายจากที่นู่นนะคะ เป็นที่เดิมที่เราขายก่อนหน้านั้นนะคะ ตอนนี้เราย้ายมาใส่ซาเล้งหมดแล้วนะคะ มาดูไส้ใหญ่เลยค่ะ นี่นะคะทุกคนไส้ใหญ่นะคะ เราจะนำลงมาย่างแล้วนะคะ ที่เราเสียบแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ 5-6 ชิ้นค่ะ ย่างไฟกลางนะคะ ค่ะไส้ใหญ่นะคะ เราจะเสียบได้1 กิโลนะคะ จะเสียบได้ประมาณ 30 ไม้ค่ะ แล้วก็ ปุ้ยจะขายไม้ละ10 บาทนะคะ ค่ะนี่นะคะเป็นสินค้าที่เรา ย่างเสร็จแล้วนะคะ สุกใหม่ ๆ เลยค่ะ ก็จะมีตูดไก่แดงนะคะ อันนี้เป็นไส้หมักน้ำจิ้มแจ่วนะคะ แล้วก็เป็น เขาเรียกนะกึ๋นไก่นะคะ แล้วก็หัวใจไก่ค่ะ แล้วก็มีตับไก่นะคะ แล้วนี่คอหมูย่างของเรานะคะ แล้วก็จะมีหนังไก่แดง เนื้อไก่แดงนะคะ แล้วก็โครงไก่แดงนะคะ แล้วก็ไข่ทรงเครื่องค่ะ เนี่ยอะไรก็มามันติดไว้แชร์